วันนี้เราจะมาเล่น Resident evil 2 ต่อนะครับ ก็ part ก่อนนี้สู้กับ G ครึ่งหรือเปล่าไม่รู้ครับ แล้วก็เหมือนจะฆ่าได้แล้วหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ดรแอดเน็ตก็ ช่องแดงช่องแดงไปแล้วอะอะดองแดงดองแดงไปแล้ว เราก็มาดูต่อนะครับ part นี้จะเป็นเช่นไรกัน โอเค จากตรงดรแอดเน็ตอ๋อมันวนออกมาตรงนี้เลยนะฮะ เราต้องมานั่งจัดของใหม่สินะ โอเค เดี๋ยวอันเดียว ขออนุญาตจัดของก่อนนะครับ อันนี้เก็บเข้าไปเลยละกัน ลูกกระสุนปืนไฟ ระเบิด ยา เก็บเข้าไป เราจะเอาปืนไฟ แล้วก็เอาเป็น ถังเชื้อเพลิงละกัน มีด ระเบิด โอเค เอาระเบิดขว้างไปด้วยเลย เท่านี้ก็น่าจะพอนะ แล้วไอ้สองอันนี้เดี๋ยวพกติดตัวไปก่อนดีกว่าเผื่อได้ใช้นะครับ โอเค ลุยกัน นี่มีแต่ปืนจอกแดกจอกแดกละ โอเอดา โอ้ สแกนได้เลยฮะ
I was just thinking about you.
คุณกำลังคิดถึง คุณ
That makes two of us.
ก็เหมือนกันกำลังกังวลอยู่ เลย
I was getting worried.
No, we make a good team.
ผมรู้ว่าคุณร่วมมือกัน ได้ดี
I gotta ask you something.
แต่ผมมีเรื่อง อยากจะถามคุณ
Way's clear. Please, tell me you got it.
คุณได้ตัวอย่างมาแล้ว
Oh, I got it.
อ๋อ ผมได้มาแล้วล่ะ
Let me verify the G sample and we get the hell out of here.
ส่งจีไวรัสให้ฉันได้ไหม
I ran into Annette.
ผมเจอแอนเน็ตมา
She claims you're not F B I.
เธอบอกว่าคุณไม่ใช่ เอฟ บี ไอ โทริออน
Why couldn't you just hand over the sample?
แค่ส่งตัวอย่างง่ายๆมาไม่ได้หรือยังไงล่ะ
I realized as much as I wanted to trust you,
เพราะผมตระหนัก ว่าผมเชื่อใจคุณ
I didn't.
แต่คุณ
I really hoped it
ผมก็ไม่เชื่อ
this.
ฉันหวัง ดีจริงๆนะ
So that's all this was. I was just some pawn to you.
เท่านี้แหละ ผมก็เป็นแค่หมากตัวหนึ่งใช่ไหมสำหรับคุณนะ
Job.
And I'm doing mine, so drop that damn gun!
ก็ทิ้งปืนลงไปซะ
Hand over the sample.
แล้วมอบตัว ส่งตัวอย่างมาลีออน
I don't want to hurt
ฉันไม่อยากทำร้ายคุณ <laughs> จะตายก็ยอมไม่เป็นไรลีออนบอก งั้นก็ยิงผมสิ
But I don't think you can.
ถ้าคุณทำมันได้ คุณก็ยิงผมเลย เอ้ยยิงไม่ได้ <laughs> เออ แต่โดนยิง เอดะ
No one gets that sample now.
ที่นี่จะไม่มีใครได้ตัวอย่างไปแล้ว โอ้ ยิงอย่างแม่นนะลีออน
Hold on.
เกาะไว้ โถเอ้ย ผมสามารถทำได้นะ โถเอ้ย
Forget it.
ช่างเถอะ
I've got you.
เงียบซะ ผมจะช่วยคุณเอง มันไม่คุ้มหรอก
Don't do this.
อย่าทำแบบนี้
Take care of yourself, Leon.
ดูแลตัวเองด้วยนะลีออน โอ้ฉากนี้โคตรเศร้า โอ้จะร้องไห้เลยอะ ไม่ อย่าเพิ่งเศร้าพ่อ เศร้าได้แต่อย่านาน เราต้องไปกันต่อแล้ว เล่นเป็นลีออนก็เป็นลีออนจริงๆเนาะไม่เจอแคร์เลย เจอแค่ต้นต้นเรื่อง เอาละหนีออกจากแลบ ลงทางนี้เหรอ แล้วของล่ะ ผมขอดูแผนที่หน่อยดิ ห้องแลบเบเกอร์ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ไปใส่ แสดงว่ามันต้องมีของ สถานีตำรวจชั้นสองก็อันนี้ยังไม่ใส่ ชั้นสามอันนี้เคลียร์ใต้ดิน ห้องเครื่องก็ยังไม่เคลียร์แสดงว่ามีตุ๊กตา อันนี้ก็เหมือนจะยังไม่เคลียร์แฮะ ห้องแลบพลาดแล้วเรา เดี๋ยวมาเล่นรอบหน้า เดี๋ยวผมมาเล่นนอกรอบเอาอีกทีหนึ่งโอ้เครื่องอะไรนะถ้าจะสู้กับบอสก็ขออนุญาตเตรียมของก่อนได้ไหมครับ แบบนี้เราน่าจะเตรียมของไปให้มันหมดเลยแล้วกัน ในทางออก
Attention. Self-destruct
เอายาให้แบบนี้
Who's that?
นั่นใคร แค่นี้หว่า
Claire!
แค่
Leon?
ลีออน
You're down here too!
Yeah.
อยู่ในนี้เหมือนกันเหรอใช่แต่ตอนที่นี่กำลังจะถล่ม
The whole place is coming down. Listen to me. We need to get out.
ฟังผมนะ เราต้องรีบออกไปด่วนเลย
Fast.
Yeah.
ใช่
There's a way out.
มีทางออกอยู่
We can make it.
เราทำได้แน่
Where are you now?
ตอนนี้คุณอยู่ไหนเนี่ย
Claire,
แค่
are you still there?
ยังอยู่ไหม
Leon?
ลีออน
Hey, Leon, you're breaking up.
เดี๋ยว สัญญาณขาดหาย
Forget about me.
ไม่ต้อง สนใจผม
Just get out of here.
เรียกออกไปจากที่นี่ซะ
Damn it.
Damn it โถ่เอ้ย
Nine minutes until detonation.
มีอะไรที่เราไม่ได้เก็บ
Attention. Self-destruct sequence initiated. Use the central elevator to the
นี่ไง มันขึ้นไว้นะครับ สุดยอด นี่แหละที่เราต้องการ เติมยาก่อนเลยละกัน ทีนี้ก็คงจะต้องเตรียมของออกไปให้หมดสินะ ไอ้นี่น่าจะไม่ได้ใช้แล้วมั้งนี่ พวกนี้ ลูกซอง แมกนัม มาให้หมด ลูกกระสุนปืนเล็กเอาไปแค่ นี่ก็พอ ดินปืนทำลูกกระสุนลูกซองไม่ได้ ได้แต่แมกนัม เดี๋ยวเก็บไปก่อนอันนึง เราจะมาทำ โอเค เก็บไปก่อนอันนึง เอ้า ไม่พอว่ะ บ้าเอ้ย ตามรวมกัน ปั๊มรวมมา ช่องว่างระหว่างมีดเก็บไป เราระเบิดไปอย่างเดียว ลูกซอง ถังแก๊สไม่เอาไปเลยกว่า มีอะไรอีก ที่เราไปได้ ยา ระเบิดแฟลชสามลูก ขอเก็บพวกนี้ ผสมสมุนไพรก่อน ชักลูกก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง เราจะระเบิดมือ ระเบิดมือสามลูก เรายาไปอีกอันหนึ่งแบบนี้ก็จะได้อีกอย่างหนึ่ง อย่างนั้นก็ขอเป็นมีดละกันอ่ะ ครบชุด
Attention.
จากชุดใหญ่ไฟกระพริบไป เจอตัวอะไรตอนนี้เหมือนมันจะจบแล้ว ไม่มีช่อง โอเค
Eight minutes until detonation. Self-destruct sequence initiated. Use the
ไม่มีเวลาเก็บอะไรทั้งนั้นแหละ
Attention, self-destruct sequence initiated. Use the second elevator to evacuate immediately.
Ugh, is this a fucking joke?
มาเหอะ ขอร้อง ลูกซองดีกว่า
Self-destruct sequence initiated.
น่าจะเปิดทางได้ดีกว่า มันน่าจะให้จีสู้กับไทยแลนด์สักทีนะ อืม มับเขาให้ ระเบิดช่วย โอ้ โอ้ โอ้โชคดีไม่โดนเหล็กอะไร อืมอืม อุ้ย
Gotta keep going.
ต้องไปต่อ ใช่ครับต้องไปต่อครับ
Seven minutes until detonation.
นี่ไม่ใช่แล้วหรือเปล่า
Attention, self-destruct sequence initiated. Use the second
แต่กลัวผมกลัว กลัวมันได้ใช้ สายรัดผู้อาวุโสเลยนะเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ ไอ้ยาหม้อแปลง ไม่ได้สินะต้องเอาเก็บลูกกระสุนปืนเล็กไม่เอาไปใช้แล้วกัน ไหนๆก็เก็บได้ก็เก็บเก็บไปเถอะครับ
Attention. Self-destruct sequence initiated. Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level.
สับคันโยก ไฟเขียวขึ้นโอ้ระเบิด อะไรกันวะ เหมือนมีคนปีนนะ โอ้ โห ไม่เหมือนในการ์ตูนเนาะในการ์ตูนนี่อย่างเท่นะ วะ โอ้โห โอ้ โอ้ หล่นช่วง ไม่กลัวหรอก แต่ฉันขอติดตั้งเป็นระเบิดนี้ก่อนละกัน โอ้ โอ้ กล่องปริศนา Rocket Launcher
Call it easy.
เอ้า เฮ้ย มันเจ๋งอะเอด้าเนี่ย
Detonation.
มาเหอะ <laughs> เหลือครึ่งตัวเลยวะ อย่า
You have arrived at the bottom level.
God damn it.
ฮึม นี่ไงล่ะ ชิวๆอะครับ นัดเดียวจอด โอ้บ้าเอ้ย
Gotta get out of here.
ต้องไปจากนี่แล้ว อืม อืม โอ้โห มันก็แข็งแรงเอาเรื่องอยู่ลีออนนะ อ่า โอ้ย อ๋อ คิดถึงเลย
I actually miss her.
โถไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะคิดถึงเธอจริงๆ แล้วแคร์ล่ะลีออน โน
Leon?
ลีออน
Hey.
ไง
We made it.
เรา ทำได้
Just like I said.
ก็เหมือนที่ฉันบอกไงล่ะ โอ้โห ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับของลีออนขึ้น end credit ละไหน ดูสิ มันมีอะไรให้เราทำอีกหรือเปล่า โอ้เจ็ดบันทึกได้เกรด B มาตรฐานนะ ก็เรายังเล่นไม่ช่ำเพราะว่าเราเล่นครั้งแรก นี่ก็ไม่ผิด ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไหนเราดูซิมันมีอะไรขึ้นมาใหม่หรือเปล่า อ๋อ มีเล่นรอบสอง เล่นเป็นแคร์อ๋อ ชัดเจนเลยแบบนี้ ไอเทมมันใช้ด้วยกันแน่เนี่ย ลีออนธรรมดาลีออนตำรวจลีออนบาดเจ็บลีออนเก้าแปด โอ้เนี่ยเนี่ยใช่เลย ถ้าอยากได้ A ต้องห้านาทีไอ้ห้าชั่วโมง เจ็ด save กี่ save ก็ได้สินะ โหมดพิเศษ โอ เคนโด วิ่งหนี ทหารที่ลืมฝันลายลายโบนัส อ๋อ นี่ รูป อืม แบบจำลองคืออะไรอ่ะ อ๋อ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ part หน้าเดี๋ยวเรามาเล่นแคร์ เป็นแคร์เกมใหม่รอบสอง หรือมันต้องเล่นต่อ ถ้าเล่นต่อมันจะเป็นยังไงอะ <laughs> เล่นต่อมันจะเป็นยังไง อ้าว คำโกหกของเอดาแสดงว่ามันจะเป็นกลับไปที่ลีออนเล่นใหม่ใช่ไหม ที่เราค้างไว้ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ อืม ใช่จริงๆด้วย ก็อย่างนั้นก็ขอจบไว้เพียง